สวัสดีครับ วันนี้ผม popช่างบ้านบ้านก็จะมาทำการเปลี่ยนไส้กรองน้ำ แบบ 6 ขั้นตอนนะครับ ให้เพื่อนๆดูครับ ก็ คลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดคอมเมนต์มาเยอะนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆออกไปให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับ เราไปเริ่มเปลี่ยนไส้กรองน้ำกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำเราต้องไปปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวชุด กรองด้านล่างก่อนนะครับ3กระบอกนี้ครับ1 2 3โดยมีประแจตัวนี้ครับ ในการหมุน ก็สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็นี้นะครับ ผม เดี๋ยวเช็คดูก่อนครับว่ามีน้ำไหลออกมาหรือเปล่า น้ำไม่มีแล้วครับ ปิดน้ำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็ปิด น้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มถอดกันทีละชิ้นครับ ตัวที่2ครับ ก็เครื่องกรองน้ำปกติก็ควรเปลี่ยน 6 เดือนถึงปีหนึ่งนะครับ ในการเปลี่ยนไส้กรองแต่ละครั้ง ตัวที่2ครับ ตัวที่3นะครับ มันจะเปลี่ยน ตัวชุดล่างก่อนนะครับ แล้วค่อยมา เปลี่ยนตัว3ตัวนี้ที่หลัง เดี๋ยวจะไปถอดทำความสะอาด นี่ครับตัวด้านในก็จะเป็นคราบแบบนี้แล้วครับ ตัวไส้กรอง2กระบอกล่าง ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับด้านใน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองหยาบนะครับ กรอง ก่อนที่จะเข้านี่คือตัวกระบอกไส้กรองตัวแรกนะครับ ตัวกรองหยาบตัวกรองหยาบของเรานะครับ ผมก็จะไปใส่ตัวกระบอกใส่ตัวแรกนะครับ เราก็มาทำความ สะอาดตัวกระบอกนะครับ หยาบ กันก่อนเลยนะครับ ก็ ใส่กรองหยาบก็ใส่แบบนี้ครับ ตั้งมาแบบนี้นะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ไปครับก็จะมีสองด้านนะครับก็สังเกต ให้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นตัว นี้นะครับ หมุนกลับไปครับ ใช้มือหมุนแล้วก็ใช้ประแจหมุนพอแค่ตึงๆมือพอนะครับ หมุนแรงมากเดี๋ยว ต่อไปครับ เรียบร้อยครับ1 2 3 3ขั้นตอนต่อไปก็ตัวบนนะครับ ตัวไหน ตัวแรกมาก่อน สายตัวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะเรามีตัวใหม่มาแล้ว เราจะเปลี่ยนเข้าไป แล้วก็หมุนตัวเกลียวตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมว่าตัวนี้จะมีไม่ต้องพันเกลียวนะครับเพราะจะมีลูกยางอยู่ หมุนเข้าไปครับ ให้พอตึงมือพอครับเนี่ยมีลูกยางอยู่กันน้ำรั่วได้นะครับ ตัวที่3นะครับ นี่ก็ตัวที่6ละขั้นตอนที่6แต่ว่าตัวนี้ ซื้อมาใหญ่กว่า ของเดิมนะครับผมก็จะไม่ได้กดลงไปนะครับเดี๋ยวตัวนี้มันจะหัก ก็ใช้พีเงา กับตัวนี้แล้วก็ ต่อตัวนี้ดันเข้าไปใส่เลยครับ แล้วก็ใส่น้ำดีตัวนี้นะครับ ใส่แล้วก็มาใส่เข้ากับตัว ด้านนี้นะครับก็ดันเข้าไปตรงๆปึ๊บล็อกแล้วครับ นี่ก็ล็อกได้เลย ตอนนี้ผมก็ได้ไปเปิดน้ำที่ปิดวาล์วไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็เข้ามาในระบบแล้ว ผมก็จะวนออกมาตามนี้นะครับ รอดูได้เลยครับ เห็นไหมครับ น้ำออกมาแล้ว ก็จะเป็น สีแบบนี้นะครับ น้ำแรก ก็เป็นสีแบบนี้นะครับในการล้างกรอง สามารถ มา ดื่มได้นะครับน้ำใสแล้ว ก็ถือว่า เสร็จสมบูรณ์นะครับในการเปลี่ยน ชุดกรองน้ำ6ขั้นตอน เรียบร้อยครับ สำหรับการเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำ6ขั้นตอน ง่ายๆด้วยตัวคุณเองครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำครับไส้